สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีเมืองหนาวค่ะ และไม้มงคลค่ะ แต่ปลูกในห้องรับแขกด้านในกับบรรยากาศที่หนาวข้างนอกค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะมานำเสนอ ไม้มงคลในบ้านค่ะ ในห้องรับแขกตรงหน้าต่าง อันนี้ก็เป็นไม้มงคล เศรษฐีเรือนในค่ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายที่ไหนก็เกิดค่ะ ขอให้มีน้ำมีดิน เขาปลูกง่ายมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นลิ้นมังกร เพิ่งจะออกมาได้สี่ใบค่ะ ตอนที่ปลูกใหม่มีแค่สามใบ แล้วใบที่สี่กำลังขึ้นค่ะ ยอดน้อยๆอ่อนๆเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ยอดน้อยๆแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นลิ้นมังกรอีกตระกูลหนึ่ง อันนี้ไม่เป็นก็ไม่ทราบ มันเหมือนลิ้นมังกรมากเลยค่ะ แต่ว่าตระกูลลิ้นมังกร แล้วนี่ก็มาต้นไม้ ฟาวริตหรือว่าต้นไม้โปรดต้นหนึ่งของแม่เพ็ญค่ะ นั่นก็คือบอนสีค่ะ บอนสีที่นอร์เวย์ไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งจะเคยเห็นแล้วก็ได้ซื้อเอาไว้ดีใจมากที่ได้ซื้อเอาไว้ เพราะไปที่ร้านดอกไม้ที่ไรไม่เคยมีเลยค่ะ มันหายาก มีแต่ที่เมืองไทย แล้วนี่ก็เป็นต้นเงินค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าต้นเงิน แม่เพ็ญก็ไปเอากิ่งมันมาปลูก อันนี้ไม่ต้องซื้อค่ะ ไปได้จากเพื่อนมาค่ะ ต่อมาก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง คือต้นงาช้างนะคะเพื่อนๆ คิดว่านะคะ ต้นงาช้าง งาช้างไม่ใช่งาช้างเลยค่ะ งวงช้างแม่เพ็ญก็จำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> จำได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ขณะนี้ตอนนี้จำไม่ได้ค่ะ หากจำได้ก็ทักทายมานะคะเพื่อนๆ คิดว่าต้นงาช้างค่ะ ว่านงาช้าง เขา <laughs> เรียกว่าว่านงาช้าง และต่อมานะคะ นี่ก็เป็น ว่านหางจระเข้ของแม่เพ็ญเองค่ะ อันนี้มีประโยชน์มากๆ แม่เพ็ญเด็ดไปใช้บ่อยค่ะ เด็ดไปทาหน้า <laughs> อันนี้แก้น้ำร้อนลวก หรือว่าแดดเผานะคะ หน้าร้อนอาบแดดนานๆ ถ้าถ้าเกิดว่าแดดเผาก็เอามาทาได้ค่ะ อันนี้มีประโยชน์หลายอย่าง เอาไปทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยค่ะ และต่อมาก็เป็นไผ่กวนอิมของแม่เพ็ญที่ตอนนี้ยอดกำลังออกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดหนาเลย เอามาไว้ตรงหน้าต่าง แสงแดดถึง แสงสว่างถึง แล้วมันก็จะสวยค่ะ แล้วก็มานี่ก็เป็นต้นไม้ คือต้นกล้วยไม้ค่ะเพื่อนๆ มันออกดอกทุกปี เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกทุกปีต้นเล็กนิดเดียว มันก็ไม่ไม่งามเหมือนตอนแรกๆที่ซื้อมา แต่ไม่ทิ้งสงสงสารมันนะคะ มันออกดอกให้ชมทุกปีเลย เลี้ยงง่ายให้มีน้ำนิดหน่อยก็พอ ดินก็ไม่ต้องการเยอะ ต้องการแค่ไอน้ำทุกวัน เขาก็พอใจแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไม่ได้ ไม่ได้รดน้ำทุกวัน นี่ก็เป็นไม้มงคลฝั่งหน้าต่างด้านในนะคะ ดูว่ามันบรรยากาศจะดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะชม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชม แล้วเวลายกกล้องขึ้นมาข้างนอกก็จะมีแต่หิมะค่ะ <laughs> หิมะบรรยากาศสวยมากเมื่อวานนี้หิมะตกหนัก แล้ววันนี้บรรยากาศดี ดูโซฟาหน้าร้อนสิคะ เก้าอี้หน้าร้อนของแม่เพ็ญมีแต่หิมะ <laughs> แล้วข้างนอกโน้นค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวจะออกไปเดินกัน เดี๋ยวธุระข้างในเสร็จนิดหน่อยเดี๋ยวจะออกไปเดินถ่าย เอาไว้ก่อนค่ะ ว่ามันสวยหิมะเยอะมาก อันนี้ถ่ายจากหน้าต่างด้านในนะคะเพื่อนๆ อันนี้ระเบียงบ้านของแม่เพ็ญขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โชคดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ